พิเศษสำหรับ EP ที่ 27 นี้เกี่ยวกับเรื่องของดาวราหูย้ายราศีระบุว่าราหูจะย้ายในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ถือว่าเป็นวงรอบสำคัญในการเปลี่ยนของดาวราหู ซึ่งดวงดาวนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ปีครึ่งในการย้ายราศี1ครั้ง แล้วจะกลับมาอยู่ตำแหน่งนี้ในทุกๆ 18 ปี ในทางโหราศาสตร์ความหมาย พระราหูนั้นไม่ได้น่ากลัวเสมอไป ทุกดวงดาวมีผลในด้านที่เป็นบวก และด้านที่เป็นลบสำคัญที่สุดเมื่อดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลง เราจะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไร เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงนั้น และจะให้มันกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในอนาคตสำหรับตัวเรานั่นเอง โดยในครั้งนี้ดาวราหูจะโคจรออกจากราศีเมษไปสู่ราศีมีน เพราะเป็นราศีที่ได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างจะตรงจากราหูย้ายราศี แต่ว่าสิ่งที่ยังเหลือไว้ในราศีเมษคือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่ดีที่สุดจะมีกำลังมากยิ่งขึ้น จะส่งผลให้ราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงได้รับพลังด้านที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้น แล้วเรามาฟังกันว่าเมื่อราหูย้ายออกจากราศีเมษจะถือว่าเป็นราศีที่จะดวงรุ่งมากๆ อะไรที่คิดที่จะเริ่มและไม่ได้เริ่มที่มันติดติดขัดขัดมีอุปสรรคขัดขวาง หลังจากวันที่ 17 ตุลาคมนี้ไปแล้ว ก็จะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงและมีข่าวดีเข้ามา การเงินไหลมาแน่นอน ส่วนด้านความรัก คนมีคู่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของคู่ และคนโสดคุณจะพบรักแน่นอน แต่จะมาจากส่วนไหน เขาเรียกว่ามาจากทางไกลแน่นอนสำหรับคนโสดนะครับผมในเมื่อดาวราหูย้ายออกจากราศีเมษแล้วส่งผลดีต่อคนราศีเมษและราศีมีนล่ะ เมื่อรับดาวราหูย้ายเข้า บอกว่าเป็นเจ้าภาพดาวราหู บอกว่าคนราศีมีนจะย้ายเข้าสู่เรือนชะตาราศีของท่านเป็นระยะเวลาประมาณ 18 เดือนหรือ 1 ปีครึ่ง อย่างที่ย้ำไป ดาวราหูไม่ได้มีผลกระทบในด้านที่เป็นลบอย่างเดียว ในด้านความหมายของพระราหูจริงๆ เป็นความหมายถึงเรื่องของการทำงานในระบบออนไลน์ต่างประเทศ ดังนั้นหากชาวราศีมีนดำเนินชีวิตไปในเชิงของเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินทางเยอะขึ้น เรื่องของธุรกิจการงานที่จะต้องอยู่ในโลกออนไลน์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok LINE ถ้าคุณวางแผนสิ่งนี้ไว้ช่วงที่ราหูเข้าจะได้เริ่มได้ทำและบุกเบิกหรือบางอย่างที่คุณอาจจะเคยคิดเอาไว้นาน วางแผนเอาไว้นานไม่ได้ทำสักที จะมีการรื้อนำกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่สิ่งที่ต้องระวังราหูนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงมากกว่าเดิมอันนี้ต้องลองถามใจตัวเองดูว่าอะไรที่มันควรเสี่ยงอะไรที่ไม่ควรเสี่ยงการจะเสี่ยงเราต้องมีข้อมูลพร้อมแน่นอนนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เรารอดและประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบเสี่ยงแบบไม่มีพื้นฐานความพร้อมรับรองครับว่าอันตรายแน่นอนขอย้ำราศีมีนเป็นเจ้าภาพรับพระราหูมาอยู่ในราศีตัวเองหมายถึงดาวอาจจะส่งผลในเชิงของปัญหาในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บได้แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วมันออกกำลังกายอยู่แล้วดูแลเรื่องอาหารการกินอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ชีวิตคุ้มมากไม่เคยดูแลตัวเองเลยหรือว่าจะมีการต้องไปเที่ยวอะไรเยอะๆยิ่งต้องระวังในช่วงยามค่ำคืนหรือว่าการเอาตัวเองไปเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขเหล่านั้นถ้าคุณเดินไปทางนั้นรับรองว่าคุณจะได้ผลในทางลบจากพระราหูแน่นอนชีวิตคนเราเลือกได้ถ้าเลือกแบบที่บวกรับรองว่าราศีมีนจะเป็นราศีที่โดดเด่นเผลอๆดังไกลไปถึงต่างประเทศเป็นราศีที่อาจจะมีโชคเข้ามาเป็นราศีที่เรียกว่ายอดติดตามของผู้คนทั่วโลกอาจจะมีคุณหนึ่งในนั้น เอาเป็นว่าทั้ง12ราศีอาจารย์เกรงรณกรมีเคล็ดลับดีๆกับการไหว้รับพระราหูและไหว้ส่งพระราหูไม่ควรพลาดที่สำคัญหากท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรือสนใจที่อยากจะร่วมงานพระราหูหรือจะไหว้ที่บ้านหรือจะทำบุญแบบไหนก็ได้ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้เป็นวันที่เรียกว่าย้อนนึกถึงสิ่งที่เตรียมตัวจะทำในช่วงที่พระราหูย้ายส่งผลดีกับเราในอนาคตนั่นเองหรือจะส่งผลเสียอันนี้ขึ้นอยู่ที่เราบุคคลอื่นๆราศีอื่นๆหากคุณดูแล้วมันไม่ได้เสียหายอะไรจัดบ้านให้สะอาดเตรียมของไหว้ง่ายๆเพียงแค่ของดำ8อย่างตามเลขของพระราหูหรือจะ12อย่างตามกำลังเราได้แก่ของดำ8อย่าง12อย่างมี3ประเภทของคาวเครื่องดื่มขนมสีดำเช่นไข่เยี่ยวม้าซุปไก่โคล่ากาแฟดำขนมเปียกปูนข้าวเหนียวดำเฉาก๊วยช็อกโกแลตธูปโดยใน1ชุดสามารถไหว้กันได้ทั้งบ้านช่วงเวลาที่ควรกระทำพิธีเพื่อนำเคล็ดลับดีๆมาเสริมดวงพระราหูเราจะย้ายคือเวลา 6:22 น.อาจจะทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์8รูปหรือใครไม่สะดวกอาจารย์เกรงขอแนะนำไหว้ตอนกลางคืนได้ที่ฤกษ์ดีคือตอน 20:12 น.โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศของพระราหูฤกษ์ไหว้ปีนี้ เมื่อเสร็จแล้วธูปหมดดอกสามารถลาของไหว้มารับประทานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนี่แหละครับไม่ยุ่งยากนั่นสามารถนำไปดูแลดวงชะตาและเสริมดวงชะตาของคนทั้ง12ราศีนะครับ